ทางนี้เลยค่ะ ฮัลโหลทีคุณอยู่ไหนคะ
ผมอยู่ที่ทำงานอ่ะ คุณมีอะไรเหรอ
วันนี้ตอนเย็นน่ะคุณจะจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดให้แม่ไม่ใช่เหรอคะ วันนี้ฉันมาจองโต๊ะอาหารห้อง VIP ให้คุณแล้วนะ
อืม ถ้างั้น คุณก็จัดการไปเลยแล้วกัน
ที ฮัลโหล คุณคงงานยุ่งมากเลยสินะ บริษัทของคุณย้ายมาทำงานที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เธอเป็นใครเหรอคะ
อ๋อ เธอคือ
ไว้ฉันจะบอกเธอทีหลัง
นี่ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะ เธออะเป็นเพื่อนผมเอง ชื่อมีน พอดีว่าวันเนี้ยมีนเขารู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ ผมก็แค่มานั่งคุยเป็นเพื่อน
เออใช่ใช่แล้ว
หุบปาก ใครอนุญาตให้เธอพูด ที คุณกลายเป็นผู้ชายอบอุ่นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เวลาฉันมีเรื่องทุกข์ใจ หรือโศกเศร้า คุณมัวไปทำอะไรอยู่ ที่ฉันเครียดมากเลยอะ วันนี้ที่บริษัทอะมันไม่ใช่ความผิดของฉันเลยนะแล้วทำไมหัวหน้าต้องมาดักฉันด้วยก็ไม่รู้
แล้วทำไมเขาไม่ไปว่าคนอื่นอ่ะ งั้นก็แสดงว่าเธอนั่นแหละที่เป็นคนผิดอ่ะ
ที วันนี้ฉันไม่สบายใจเลยอะ คุณปลอบใจฉันหน่อยสิ
มีวันไหนที่คุณสบายใจบ้างล่ะ ฮะ ก็ปล่อยวางบ้างสิ
เขาไม่สบายใจ คุณถึงกับทิ้งงาน ขนาดวันเกิดแม่ของคุณเองคุณยังไม่สนใจ รีบมาถึงที่นี่เพื่อมาปลอบใจเขาเนี่ยนะ แต่เวลาที่ฉันไม่สบายใจ คุณกลับไม่ใส่ใจและตะคอกใส่ฉัน สรุป คุณเป็นสามีใครกันแน่
นี่ คุณพูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ ผมย้ายจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ก็เพื่อคุณ ผมทำงานเหนื่อยแทบเป็นแทบตาย วันเนี้ยผมแค่อยากมากินข้าวกับเพื่อน คุณจะอะไรกันนักหนา ฮะ
ฉันอุตส่าห์ให้คุณมาอยู่เชียงใหม่ ก็เพื่อให้คุณออกจากคลื่นทะเล แต่คุณ กลับอยากอยู่ในทะเลที่คลื่นซัดกระหน่ำ จนหาทางกลับบ้านไม่เจอ
นี่คุณจะเกินไปแล้วนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะมีน จริงๆวันนี้ ผมอะตั้งใจจะเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อ เผื่อว่าจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่ว่าวันนี้ คุณกลับไปก่อนดีไหม
นั่งลง เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ขนาดฉันยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคน คุณยังไม่สนใจและไม่แคร์ความรู้สึกของฉัน ฉันไปทำอะไรผิดต่อคุณเหรอ คุณถึงทำกับฉันขนาดนี้
นี่คุณเสียใจเหรอ ผมดูไม่ออกเลยนะ แล้วอีกอย่างหยุดพูดได้แล้ว คุณเห็นไหมเนี่ยว่ามีนเขาร้องไห้แล้ว
ที ตอนนี้4 โมงละ ไปกับฉันเดี๋ยวนี้ ไปเตรียมเอกสารการหย่า แล้วไปอำเภอด้วยกัน ตอนนี้เวลาน่าจะยังทัน แล้วอีกอย่าง เราสองคนก็ยังไม่มีลูก ไม่มีสินสมรส ก่อนแต่งงาน บ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน ส่วนเรื่องรถ พ่อก็ซื้อให้ฉันเป็นของขวัญวันแต่งงาน คุณคงไม่มีปัญหา
นี่คุณ พูดแบบเนี้ย หมายความว่าไง
นี่เธอ ตอนนี้ ฉันบอกกับเธอได้แล้วนะว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นอดีตภรรยา ของผู้ชายเร็วๆคนนี้